ศัตรูที่แท้จริงของพรรคส้มเนี่ยคือภูมิใจไทย
เอาไม่หรอกคืออย่างนี้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นคนละขั้วทางอุดมการณ์
อ่า ครับ
เพราะเขาคือขวา แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่ารอบเนี้ย คุณอนุทินเขาก็มีโอกาสในการเอาพลังส้มนั่นแหละมาคุมพรรคเขาเองไงมาคุมคอรมอเขาอะ
อ่าอ่า
คือเวลาเป็นนายกอะคุณไม่ต้องการให้มีการทุจริตอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าคุณรับผิดชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นส้มเนี่ยแหละจะช่วยคุมคณะรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลถ้าคุณไม่เชื่อผมมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่
อืม
นายกส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้มีการทุจริต แต่ว่ารัฐมนตรีบ่อยครั้งจะอยากกิน มันเป็นเมืองไทยเป็นอย่างนี้แล้วนายกต้องหาคนเนี่ยที่มาช่วยคุมให้รัฐมนตรีไม่กิน
อ่า อื
แล้วแล้วในรัฐบาลดีๆเนี่ยนายกก็จะทำแบบนั้น
ม
ซึ่งผมว่าคุณอนุทินเขายอมเล่นอย่างนั้นสี่เดือนสบายๆแต่ผมเสริมนิดนึง
อืม ครับ
position ของพรรคประชาชนมันเล่นได้สองทาง ถ้าเล่นอีกทางหนึ่งสไตล์ผมอะ
ครับ
ก็คือจะต้อง equate ฝั่งคุณทักษิณฝั่งเพื่อไทยและอนุทินฝั่งคุณเนวินเนี่ย equate equate สองสองฝั่งเนี้ยว่าเราเนี่ยมีจรรยาบรรณจริยธรรมสูงส่งกว่า แต่มันต้องทำอย่างแนบเนียนนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ทำอย่างที่ผมพูด มันต้องทำในแบบเหมือนกับว่าเราไม่เกลือกกลั้ว
<laughs> กับแดงกันแล้วน้ำเงินเลยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเล่นมุมนั้นก็ได้ แต่ว่าเล่นมุมนั้นอ่ะมันก็จะเน้นเน้นความหล่อทางอุดมการณ์
อืม อืม
แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะได้คะแนนนะในการเลือกตั้งไม่น้อยมากมากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่ว่าเล่นมุมนี้ก็ work ถ้าเกิด คุณคุณคุมภูมิใจไทยอนุทินให้มันให้ให้ให้ท่านอยู่ในร่องในรอย
ได้
ก็โอเค